ผลโหวตออกมาเป็นมติเอกฉันท์นะครับ เป็นต้นเพมบ้านะครับได้รับรางวัลอีกหนึ่งถ้วยที่สมบัติขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นะครับกับกลุ่ม ที่
วันนี้นะครับจะนำบรรยากาศนะครับ การนำไม้นะครับทั้งสี่ต้นนะครับที่ออกมาชิงยอดเยี่ยมนะครับ ก็เป็นไม้ที่สวยที่สุดในงานแล้วนะครับ ที่ติดเหรียญทองนะครับ ก็เหรียญทองก็มีอยู่สิบประเภทนะครับ แต่ว่าต้นที่โดนคัดออกมาชิงยอดเยี่ยมนะครับ ก็มีต้นนี้นะครับ ต้นหนึ่งของอาอาจารย์สมบัติแปดริ้วนะครับ ต้องบอกว่าต้นนี้เป็นเพมหน้าที่สวยงามมากนะครับ ก็เต็มฟอร์มมากครับต้นนี้ก็ตื่นตาตื่นใจตั้งแต่
ทางด้วยครับ ขอทางด้วยครับ
ก่อนจะประกวดแล้วนะครับ
ขอทางสำหรับไม้ที่จะคัดเลือก
จนต้องไปถามหาเจ้าของนะครับว่า
เป็น Best in Show ในวันนี้หรือไม้ยอดเยี่ยมในวันนี้นะครับ
เป็นไม้ไข่เพราะว่าออกสนามครั้งแรกนะครับ ก็ ติดเหรียญทองเลยนะครับ แล้วก็ได้เข้าชิงยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนขนไม้นะครับ ตอนขนไม้เข้ามาเรียงกันนะครับ ทั้งหมดสี่ต้นนะครับ ก็ ต้นนี้นะครับก็เป็นของอาจารย์สมบัติแปดริ้วนะครับ ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ยกสี่คนเลยนะครับ
ที่จะนำไปสู่ต้นไม้ยอดเยี่ยมนะหนึ่งในสี่ต้นนี้เราจะคัดหนึ่งต้นเพื่อชิงยอดเยี่ยมเพื่อได้ยอดเยี่ยมสำหรับงานวันนี้นะครับ เป็น Best in Show นะครับในงานวันนี้นะครับ คัดเลือกโดยกรรมการต่างประเทศครับ ผลโหวตออกมาเป็นมติเอกฉันท์นะครับ เป็นต้นเพมบ้านะครับได้รับรางวัลอีกหนึ่งถ้วยที่สมบัติขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นะครับกับกลุ่ม ที่พิชิตนะสยามบอนไซ นะครับนะครับได้รับรางวัลเบิ้ลเลยนะครับ เป็นถ้วยของทีมสยามบอนไซที่เตรียมมา เป็นพิเศษ เดี๋ยวไปมอบที่เวทีนะรางวัลทั้งหมดจะไปมอบที่ที่เวทีหอประชุมนะครับช่วงบ่าย โอเค แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวปักป้ายเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ช่วงบ่ายนะครับเราจะเริ่มมอบรางวัลกันตั้งแต่ช่วงบ่าย
นี่นะครับก็เป็นของอาจารย์สมบัติแปดริ้วนะครับ ที่ได้เหรียญทองและก็ ครองถ้วยยอดเยี่ยมไปนะครับ ต้นนี้นะครับบอนไซเพมหน้านะครับ ต้องบอกว่าประวัติยาวนานมากนะครับต้นนี้ต้อง ขอจากเจ้าของตอนะครับ แล้วก็เอามาสร้างนะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะไปตามดูประวัติต้นนี้ แล้วก็ทำเรื่องราวให้ดูกันนะครับ ก็ที่สวนอาจารย์สมบัติแปดริ้วนะครับ สวยงามนะครับ หมดจดมากนะครับต้นนี้ได้ยอดเยี่ยมแล้วก็เหรียญทองนะครับ แล้วก็ถ้วยจากปีนังอีกหนึ่งถ้วยนะครับ ก็เอามาให้ดูโครงสร้างข้างในนะครับ ว่าสร้างยังไงนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ โอ้สมบูรณ์มาก แล้วก็ซากก็โดดเด่นมากนะครับ ดูการทำ ชั้นนะครับทำชั้นทำช่อนะครับ ก็ดูสะอาดตานะครับ ดูแบบ ผิวไหวมากเลยนะครับ ผิวไหวตามแบบมันเนียนตาทุกอย่างนะครับ และก็มีช่องไฟที่สวยงามมากนะครับต้นนี้ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับอาจารย์สมบัติแปดริ้วนะครับ ที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมนี้ไปครองนะครับ ซึ่งมีรางวัลเดียวในงานนะครับ มาดูที่ต้นอื่นๆกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามไม่แพ้กันนะครับ โดยเฉพาะต้นนี้นะครับ เป็นชาฮกเกี้ยนนะครับ ที่อาจารย์ปี้สร้างนะครับ น่าจะเป็น ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เท่าที่ถาม ต้นนี้ได้ยอดเยี่ยมที่บุรีรัมย์นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นต้นใหญ่มากด้วยสมบูรณ์มากนะครับ รากสวยมาก นี่เป็นไม้ก่อหินที่สวยมากนะครับ ก็ได้รางวัลเหรียญทองไปนะครับ แล้วก็ได้เข้าชิงยอดเยี่ยมนะครับ ของ อาจารย์ปี้ระยองนะครับ นี่ต้นที่ได้ยอดเยี่ยมนะครับ ก็สวยงามก็ได้รับความแสดงความยินดีจากผู้คนใน งานเยอะแยะนะครับ รวมทั้งครูหมึกที่เห็นด้วยนะครับ มาดูต้นอื่นกันบ้างครับ ต้นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดบอนไซอีกต้นหนึ่งจากชมรมบอนไซระยองนะครับนำโดยอาจารย์ปี้ระยองนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับต้นนี้ก้ามเป็นมัดๆเลยดอกเต็มต้นนะครับ และก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นของอาจารย์ปองสายห้านั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าต้นเดียวกันกับที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมที่บุรีรัมย์หรือเปล่านะครับ ต้นนี้ดอกหอมมากนะครับ ถ้าเป็นต้นเดียวกันกับต้นนั้นสวยมากนะครับ ต้นนี้ ก็ดอก เต็มต้นนะครับ แต่ละท่านนะครับ ฝีมือสุดยอดมากนะครับ ต้นนี้ก็ได้ รางวัล เหรียญทองนะครับ ได้เข้าชิงยอดเยี่ยมนะครับ ยินดีกับทุกท่านด้วยครับ